ท้องแข็งกับน้องโก่งตัวเนี่ย บางทีแรกๆออยยังสับสน <laughs> ยังแยกกันไม่ออก คือมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ออยก็นั่งใช้คอม นั่งนั่งแบบนี้แหละ เออ นั่งใช้คอมแบบนั่งอยู่ดีๆเนี่ยนะ ก็รู้สึกเหมือนแบบท้องมันไปกองลงมันแข็งอยู่ตรงข้างล่างนะคะ เอ่อ แต่ก็ไม่รู้สึกปวดอะไรนะ กดกดไปก็ไม่มี กดไม่ลงเลยนะคะ ก็เลยไปนอน ลุกไปนอนราบธรรมดาเนี่ยค่ะ ไม่กี่นาทีก็หายนะคะ ตอนนั้นเนี่ยครั้งแรกไง ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเออท้องแข็งคืออะไร แต่ว่านึกขึ้นมาได้ว่าอาการนี้เขาเรียกว่าท้องแข็งหรือเปล่านะคะ ก็ นึกคำว่าท้องแข็งขึ้นมาก็เลยไปเปิด Google หานะคะ คุณแม่มือใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ก็เลยตื่นตระหนกตกใจไปเปิดหา Google ว่าเฮ้ยเราท้องแข็งหรือเปล่า ก็ได้ความมาว่า เมื่อก่อนไม่เคยรู้เพิ่งมารู้ <laughs> อาการท้องแข็งเนี่ยเขามีอยู่สองอย่างก็คือท้องแข็งจากการเจ็บเตือนตอนที่น้องใกล้คลอดเออนะคะ แต่ของออยคิดว่าคงคงไม่ใช่อันนั้นนะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือท้องแข็งในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ เอ่อของออยเนี่ยวันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นอันหลังนี่แหละนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันอาจเกิดขึ้นได้นะคะ จากการหดรัดตัวของ ผนังมดลูกของเรานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยมันก็มี การไปกระตุ้นผนังมดลูกใช่ไหมคะ หรือว่าน้องเอ่อดิ้นเยอะเกินไป <laughs> ซนเกินไปไงก็เลยดิ้นไปโดนผนังมดลูกมันก็เลยไปกระตุ้นผนังมดลูกให้เกิดการหดรัดตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนท่าทางอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนอนพักถ้าหายก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายนะคะ ก็วันนั้นเกิดอาการท้องแข็งเนาะแต่ก็ไม่บ่อยนะคะไม่บ่อยแล้วก็ไม่เจ็บแป๊บเดียวก็หาย แต่ก็มีหลายครั้งเลยแหละที่มันก็ไม่เชิงท้องแข็ง มันคล้ายๆท้องแข็งอะค่ะคือ ช่วงที่น้องดุกดิกเขาเนี่ย ช่วงประมาณสัปดาห์นี้แหละค่ะประมาณสัปดาห์ที่สามสิบสามเขาจะมีท่าดิ้นอีกท่าหนึ่ง <laughs> มีท่าดิ้นแปลกๆเพิ่มอีกท่าหนึ่งก็คือท่าทำตัวยืดๆเออปกติจะปุ้ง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 เอ่ออะไรอยู่ข้างในอะนะคะ <laughs> แต่ว่ามันมีท่ามาใหม่ก็คือท่าเหมือนกับทำตัวยืดยืดเกร็งๆอะรู้สึกได้เลยว่ามันนูนออกมา นูนออกมาค่ะอ่าแข็งแข็งนูนนูนออกมา ห้าวินาทีแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวแล้วก็ค่อยๆคลายออก เหมือนกับเขาจะบิดขี้เกียจอะเหมือนลักษณะเวลาเราบิดขี้เกียจใช่ปะเออ เออก็เลยคิดว่าอันนี้แหละมั้งที่เขาเรียกว่าน้องโก่งตัวเออเด็กโก่งตัวนะคะคิดว่าเนี่ยแหละนางกำลังโก่งตัวนะคะ เวลานางโก่งตัวเนี่ยก็คือท้องมันจะแข็งแข็งตึงๆอะเนาะ อืมนะคะ กดไม่ลง กดไม่ลงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ทั่วท้อง ไม่เหมือนตอนท้อง มันไม่เหมือนตอนที่มดลูกรัด ถ้ารัดเนี่ย มันจะกลมเหมือนลูกบอลเลย เออ กลมเหมือนลูกบอลเลยนะคะ แล้วก็กดตรงไหนไม่ลง แต่ว่าเป็นไม่บ่อยนะคะ ที่เป็นน่าจะมีสักสองครั้งเองมั้ง เป็นตอนที่เวลานั่งแบบเนี้ย ออยก็จะนั่งอ่านหนังสือนั่งเขียนนู่นเขียนนี่หรือว่านั่งสอนภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็จะนั่งท่านี้ค่ะ นั่งนานๆแล้วเหมือนกับว่ามดลูกมันบีบรัดตัวจนทำให้ท้องแข็งนะคะ เกิดเคยเกิดขึ้นสองครั้งไม่มีอาการเจ็บใดๆ แค่รู้สึกว่าเออมันเกร็งๆนิดหน่อยไปนอนราบๆก็หายเนาะ เออแต่ว่า อีกอันนึงก็คือน้องโก่งตัวนี้แหละอันนี้บ่อย <laughs> เออนะคะ อ่า ก็เป็น เป็นบ่อยนะคะ ตอนน้องโก่งตัวเวลาก็จะไม่เป็นนานมาก จะสั้น จะสั้นกว่า กว่าตอนท้องแข็งนิดนึง แค่ห้าวินาที นับไปแป๊บเดียวนะคะ เขาก็เปลี่ยนท่าไปนะคะ ก็อันนี้เป็นอัปเดตสัปดาห์ที่ สามสิบสาม นะคะ มีอาการ เอ่อท้องแข็งกับน้องโก่งตัวพอที่จะแยกกันออกแล้ว แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ อาการท้องแข็งน้องโก่งตัวในโก่งตัวบ่อยเหมือนกัน เนาะ